สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อย่กบ,บุญน้ำโชคนะครับผมอ่ทาทงบุญน้ำโชคก็ได้มาตามตัวเลขของปูเจ็ดสองครับผมว่าล่าสูดปูนี่สิมีการเปลี่ยนแปลงจังใดมี่ตัวเลขที่มักจังใดอ่ากับฝากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อมาเป็นการผาดคลิปต่อไปของบุญน้ำโชคครับเดี๋ยวไปเบิรงกันเลยครับน้มันสกัดครับค่ะ ถชมาตามต่ออคือเกาปูอันจะพัดจับคู่ให้เราอยังเด็ดปูนี่มิดดีฟันดีบ่ค่ะเด็กกำลังสองน้องปูเนี่เห็นป่ะกินเรื่องๆนม่เยอะมากเบื้องบนดีเลกสุดกูเจ็ดสองนะครับเนาะโอกาสจัเดีดีเล็กสุดตอนนี้เคยจับอันนี้ละบนเก่คับแด่คับเก่าล่างอ็รับแดดตาเบิ้ององ่ายๆเพราะว่า ส้นกันล่างแบบสนกันหรือคือเป็นดินเลววิ่งวิ่งสบายเลยบางทีน้ำไม่ตัวใส่เลยแบบเดียวกันนี้แหละเอฟซีแนวข้างนั่นก็จับใส่เลยถ้ามีตัวเก่งนะไมีตัวใดมาใส่ก็ใส่สองตัวเลละได้มากตัวนึงเยบีมอตัวนึงจับใส่สองตัวเลยเพราะน่าสุ้อาจารย์จับคู่อะไรกันง่ายไม่ได้ไงนั่นแหละเหมือนกันมันบ่อเขาครับแต่ว่าเด็กเล็กเด็กวิ่งเด็กจีนเขามันเขาอยู่เนาะเขาโอเค คือห่าอ่นมาหันเด่นแปดกีนกระแปดบนเด่นแปดล่างก็กระสูนที่แล้วห้าลงก็กัะหมาตัวมันคือทายห้อออกส่นตัวเดียวครับแต่ว่าตัวนี้เามันบอกขามหันเนาะห่อสามันตัวที่มากกวบครับบอกเขาะมันมีสูตรสูตรที่ห้อมากหนึ่งสองสามห้าหนึ่งห่อสองกับสามมาเพียบเลยังบอกเลยรราดาแล้วแต่นมีมีลตะคนเนาะไม่ขมรมีรับ เขาตัวล่างกัเียกจมนื้อ่ชื่อใบท่านี้มันสีเป็นเนืไมเนะแต่นะอันนี้มาน่ะสามสองหนึ่งนี่บนคด้านเขาก็ว่าได้เปียกตัวเียงนี่เห็นปะอ้อบนนะเออบนเออเปียกครับนี่กหนึ่งสองสามนี่คือทิ้งไว้แล้วนี่เลยเรียกเอาสองกับสเออมาจับถ้าหมดามันจะได้สามเปียสองเปีหนึ่งเปีเขาจับเขาเรียกจะได้สามเปกสองเปีหนึ่งแบบว่าไปบอเอานหลายนะนี่สูตรสูตรล่างน e. ั <c oughs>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  ่นนะข้าวูหนึ่ง บ่ร uh, <si ู้จักเทียส่วนนี้อันนี้ว่าหันกับศูนหนึ่งกันศูนย์หนึ่งสองเขาว่าหน่มาส้นกันนี่เขาเลยจับหนึ่งกับหังมันมาทำกันมาศูนกับหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เงีเขาเลยเอานี่นี่เอานึงกระหังเขาเดยนศูนย์ปแล้วบัดเขาเลยเเอาศูนย์ส่หาศูนย์ตัวเดียวศูนย์หาเกบนึ่เขาบอกมันบางามมันบางามนะพูยันบางามเลยนะพูดอ่ะงวดนี้งไดนี้เด้เงวดนี้ตัวที่มาจับมา ตัวทีโบอันนี้โบใครหลุดยัยมาดีอยู่ตลอดตาเขาเสียสามตัวเขาเสียม้าไหนพอทันนี่คือสูตรนี่คือหนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามนี่ให้ม้าใสเก็บไปก็หนึ่งสองสามแมนโอกาสอันโบใครหลุดหนึ่งสองสามนี่ยคือนี่เนี่ยสูตรเตรีมตาเขาเดี๋ยวนี้เขาบอกหนึ่งมาแล้วเขาเอาจะสองกับสามนี่มาเพียวไป าบอกหาเขาออกนึ่งสองสามมามาต่างหากต้ต้ตาสวนนี่พวกใครคนเดียตกครับครับในอันเนี้ยอหนึ่งสองสามมันพวกใครหลดตามันไปได้ทั้งบนทั้งลางตามาหันมันกับว่าหนึ่งสองสามกันกันละเขาออกสองกับสามมาหนึ่งบ่มาเขาทั้งหมดทั้งลางแต่วันนี้มากแบบไม่อีกแล้วอืะนี่ละขึ้นหนึ่งสองสามหันละทาพวนนั่นกั มันสีได้บน่บนหัวครูลางาครูตาบรูวัดจะมาบ่นมาดัง 1, 2, หนึ่งสองสามครับตาในี้เนี่ยคือมันจะมีเห็นนะ 1, 2, หนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามในเข้าไปประกบครูรับแปดเก้าได้นะปูอ่ะาม้าบ่นก็คือหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าสามแปดสามเก้าถามมาดางกันหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปดมีแค่นี้ห้าตาถ้ามาดังก็ว่าถ้าสามตัวมา,ากมากกว่าสองตัว โอกาสลด้น่หค่ะอืมันชี้ได้เรียกกันบนหุ้คู่ล่างหุ้คู่ตลอดละอ้าพวดนั้นนันเนี้นะผู้อย่างดินนั้นเรียกว่ามันบริายคู่ะหุนคู่นะค่ะพูดสีสีลินสุดเต็มเนาะปูนเนาะแม่นะอันนั้นคือสเต็มอันนี้เขาอันนี้เขาออกมาสองตัวนี่มันประกอบประกอบตูงสีนะอม้งตัวนี้ม้นเปลี่ยนมาจัง ส้นแปลนแล้วส้นเปลีนี่แล้ะมันก็เลยหน่อยก็ตองบนล่างมันเป็นเลี้ยสามคู่บนล่างนี่มันสิงหายนะมันเป็นเลี้ยเลี้ยยสามโตคือสูตรที่ในเนี่ยมันคือสองกับสามแหละหนึ่งสองสามนี่มันโอกาสมากหลยเพราะทางเดือมันแล้วก็หลายลายสูตรนี่มันส้นกันหนึ่งสองสามมันส้นส้นกันสูตรที่ส้นเหนือเขามานบ้นหน่อยงวดดิ เดือนดีนะทัานเดือมันดีนสองานี the ่ครับอการลดยากหนึ the ่งสาถ้าประกอบตาเรนะตัววิ่งยูห so นึ่งสอสามมาประกอบใสีมันบาไเรียนวันี้มีเกียไปเก่าถ้ล้าผู้ม <It> ักวิ <Jar> ่งได้ปูวิ่งตีวิ่งกับแปดด้นะวิ่งเปดวิ่งปนบน่างเลยบ่ปูมันไปถ้ามันส้นกันนี้บนกบล่างไหมปะอืมแสดงว่าเขาเกิดไม่มันจีคือมือหนีดิหนึ่งมาหัวห้างหลังแล้ว ถ้าถ้าหน่อยน่อยนักหน่อยน้อยไ้สุดสูตรสองสูตรมันถึงส้นกันถ้ามันมันส้นหันหนึ่งมันมันเบาอันเด็มันมันมาแรงเลยเห็นปะค่ะนี่อืเกียรส้นคับเออมันออกส้นเกียตาตัวสุดแน่ๆกอตัวส้นมันสีเป็นตัวเรนหลดแม่ครับแม่แเกียรส้นส้นเกียรวันนี้มันส้นแปดส้นแปดม่ไม่คิดว่าเป็นาแปดปุ๊บปุ๊บาแปดปุก็จับไปแล้วค่ะเปลี่ยนได้ นี่ก็เกิดได้ปะเนาะแมนตาเลกันว่านี่อันเป็นง่ายๆไหมเป็นบ่ไรเปนื่งแมนครัแมนก็มาดามเฮ็ดไปบางทีเอาตัวหนึ่งลงกับข้าตัวนึงอันนี้ง่ายๆเลยลงคำนวณเดาเพื่อบดิกเลียงลงได้เลยแสดงว่าแสดงว่าสิบาแล้วเหระสันปูมันหลับเรื่นมาติดมาขาดอาจารย์อาจารย์น้่ให้นเจ็ดสองเก้ามาเ็สามตัวแมนก็ขาจุดอีกหมข้ีกคือทางเลนคือเลนสองเก้าะ คือสองเกาสองแปดครับเอาเอาสองตัวบโบแมโบได้จับหมแมงันนี้เ่ยาดาวดสองเก่าสองเปดแมงโอ้ครับก็เอากับนานาจะมองเห็นอย่านี้ไหมวะครับาจับหลอเสรเลยเรียงล่างนี่สามเจ็ดกับสามแปดมาครับแมนตัวเด่นคือสามนี่นกัจับใส่เลยจับใส่สามเจีสา่สองตัวไงเลยงมแมนล่างเนาะโอ้กเรียกว่าชื่อยางเรียกว่าีครับอันที่้นครับได้เล็ก ที่พปรเตยมอฟังนะครับเลเด็กอูทของอาจารย์บเคยผานนะครับเนาะมมนิเปดกับเก่าหางกับซองเจีกับแปดนะครับเกจับเอฟาขันโบมาพยายามบาจับคู่กับซาดพยายามบงบนญเป็ดกับเกตัวนึงล่างไอเจ๊กับแปดตัวนึงครับเดี๋ยวมันนะพอเอฟซีเมมัมากจากเบิ้งสูตรของอาจารย์นะเนี่ยเพราะมันเม่นทุกทวนเนาะสูตรนี่แหละสูตรขั้นต่บ สองตัวมาตัวนี่มันบ่ใครดด้รอดสองตัวมาตัวนี่นถามพีเล็กตัวดีกับจับไซมันกัโอกาสหลายครับอือมาหันนัน้นมักับบ่อใครไหนเห็นว่าแผลถ้าว่าแปดเขาเรียนแผดตอนนี้นี่ศูนจะบอกครับศูนตาคนพันมะเก่าที่ได้เขาลงเก่ากับอาหาบ่อแม่นวัตบ้งอย่าดีมันเป็นศูนสวนลายมองให้เรียนนเลยเลยศูนหาหาอรมากใช่าะหา้มาเขาลัดศูนสองใบหนึ่งกะ มันบองอ้ามบนบองอ้ามนอกมันประกอบใช่กันบ่บ่บโทษไปดอกอาจารย์น่ะซิบมันนี่ไหมเนี่ขันซูอื่นก่ยังว่าใกล้อืมีซููนนึงนี่น่คือว่าจุดจุดจุดนี่นั่นมันเขามาดีนะมาผัดงวดเดียวมีคนนี่มามาตลอดดิมาสองออกเข้าสองมาสามออกสามู่นลางนะเอันนี้มหาออกหาเก็บมาเก็บออกเก็บศูนเก็บนี่มัน มันมาฟังนี่เที่ยเดียวนีศูนน่ะมันมาโซนสามน่ะก็เลยจังไดันก็นี้มันบ่ขยันมันต้องมัดหมวกศูนหมักก็ดีขึ้นครับมาวันทีานั่นเนี่ก็มันศซนวันนี้ก็จ๊ตี่ละคือแบบแปดเนี่ยแปดนี่มันใจคขางนปูนเนาะผมอยากไปทั้งมดทั้งหลังอ้โแปดนีพูดมันก็ไปได้เพราะว่ามันเร็วเรวส่วนี้มึงไ่เคยาะวดาตามมันเด้อเขาจะเาไปเชียงมืองแล้วเนี่ยเลขสองแปดสองก็เนี่ สองแปดแปดสองเขาเจ้าซื้อไว้หลายแล้วเพราะว่าเขาเจอขาเจ้าเคยเสียงได้เสียงบางคนเชียงคนเดียวเสียงสองคนแปดสองนี่มันปูดดแแอันสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองเสียงอะไรข้าวเจ้าก็ฉี่เลยเจ้ามาแรงข้าวบ้านเป็นจะเขาหรือว่าแสดงว่ามันใจน้ปูข้าวเจ้ามันใจของเข้าวเจ้าไปเรียนนั่นละสองคู่นี่นะแปดสองเก้ากับประเภทปูมักเกี่ยงหาแปด มากกว่ามากระซื мик, ้อมีชิ้นมากเลยกาตามสูตรมันคือมาตัวนีหล่ะือว่าสองแปดสอกล่ประกอบตามสูตรกระเปาเรียงข้อมักกับนี่ล่ะหาเก็ดห้าแปดกาสูตรมันไะตัวเด่นมันก็สามเจ็ดสามแปดตัวเด่นการประกอบไปซื้อตาบ่มักมักตัวนี้บอกว่ามักำลันี่สามเจ็ดสามแปดังมักกลังนีกนี่แหละอาตามสูตรเทาไหา่ตาสูตรมันกัมาแบบนี้ละมันไหนกปแล้ากเรียกว่าเรียกกัน เรียกผู้จีวกครับตามเท้าตลาดดิหกแปดตัวเี้นเท้าจะได้หนึ่งแปดใช่ปะหกหนึ่งแปดเลยงวดนี้นะหาศูนหาครับศูนเก็ตออกแล้วตัวนี้เนี่ยเก็ตแปดหกหกเจ็ดมืออกวันี้บันสมตัวด้เเอาน้ำกลนเออมออกวันี้ตั้งวนันี้เียหกหกแปดครับหนึ่งแปดมืออกว,วนันี้ตั้งวันี้เลยยากหนันก็เลียกหาแปดปนหนึ่งนี่ศูนหาแปดลยมาักสิสัสิมาต ตามเพื่อหากินหัแกะกิดวลาฮอดิอันก็บามัดตามสูงดีกว่าก็เรียกมัดตามหลังมันมาไงวแล้วมาเท่าสามตันเลยเดยกตามหลังฮอวนะก็ไดเนียคือเห็กวิ่งมันไ่ใครรู้ดอกวิ่งบนเป็นบนล่างล่างนี่แหละสองตัวนี่ย้าูมีตัวจริงก็ถ้าได้เรียมากจริงๆดังๆดีๆคือกนไปกาเด็กใช้รถบนล่างนี่มีกรเซ็นไหลกรเซ็นสูง เจ็ดแปดเก้านี้มมนบนล่างโบนี้เยองเนี่ยมันมามันมันหน่อยล่างน้ำมันจะมามาท่งกันนะมันมาใครซ้อนกันทำมาซ้อนกันนีเส้นมันหลายนะหาตัวใส่เลยค่ะสิชัดเจนเนาะค่ะปูค่ะนั่นแหละค่ะทางช่องกับขอบคุณปูหลายๆเ้ยค่ะสาธุสาธุ